เหี้ยอะไรเนี่ยมึงกด limit กันไม่ใช่หรอแล้วมึงจะมาตีกูทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
โคตรกากไอ้เหี้ยมันม่วงไอ้ปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยไอ้ปัญญาอ่อนเหี้ยติด
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วเป็นเหี้ยหรือเปล่าไอ้พวกโง่
ไม่พี่โจนจะไปไหนหรือเปล่าให้ไปส่งไหม
ไปด้วย
อ่าได้
เหี้ยปั๊บพวกกูมันม่วงไอ้เหี้ยโคตรเสีย กูหวั่นเลยว่ากูมันม่วง
น่ารักพี่ผมชอบด้วยเอ็นดูดิ
อาดีสัตว์มาดิร้อยเหี้ยละไปสามไปสี่อ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะทำไมเขาจอดนี่กันนะ อ๋อ เหี้ยอะไรวะ ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ขับบัมรถใช่
ไม่ใช่
ใคร
ไม่เรายี่สิบตัวมาจากอ่าไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
เมทัลเมทัล
เฮ้ยเขาเขาอยู่มิติสองหรือเปล่า
พี่ผิด channel เปล่า
ยังง่วงนอนว่ะ
ไม่ผิดแนววะเนี่ย
มันนานไปแล้ว
มันเสียเวลาพี่
ไม่แล้วมึงจะทำยังไงมึงพูดมาดิ
ไม่รู้อ่ะพี่มัน
ไม่ว่าเสียเออมึงพูดมาดิ
หาก็ไม่เจอ
เออ
เดี๋ยวกูบัฟแม่งด้วยไอ้เหี้ยกูบัฟแม่งด้วย
แจ้งใบพี่ไม่มาไฟ
ฟ้องทีซีแน่
ไอ้เหี้ย
ไม่มาไฟพี่ไม่มาเล่น
กูบัฟแม่งด้วย
ยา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 
บอกให้
บอกเขาไม่มาเล่นเนี่ย
ใช่แกที่กด limit
หรืออะไรจะขับล่าว่าหรือไง
อย่าพี่อย่าเลย
ว่ายิ่งขับยิ่งยิ่งไม่เจอ
หรือว่า ไม่ หรือว่าเขาแอบมองเราอยู่พี่แบบเราออกขับรถปุ๊บเขามาตรงนี้
มันช้าจริงนะเนี่ยพี่มันขับวนสองรอบไปเนี่ย
พี่นอนพี่นอนพี่นอนมุมมุมบูธอยู่ฝั่งไหนนะพี่
อ่าฝั่งนี้ไง
หันหน้าหันหน้าหันหน้าไปทางนู้นใช่ไหม
โพสทวีตไหมพี่เฮดดีไหม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวก็มาแต่มันเดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะถ้ามันจะมาไอ้เหี้ย
เออเพราะว่าถ้ามึงถ้ามึงไปหามันก็ยิ่งไม่เจอหนักกว่าเดิม
แหมมันก็ใจร้อนกันเกิน story มัน
พี่ชื่ออะไร
โอ้พี่ผมรอมาตั้งแต่สามทุ่มกว่าแล้ว
ที่มึงรีบไปเขียนวิจัยน้อง
แค่นี้มันก็ท้อกันแล้วอะไรวะ
ไม่ไม่ใช่น้องๆมันจะไปนอนพี่เลยเวลานอนของน้องๆแล้ว
เออมึงไม่ต้องบ่นมันทำอะไรไม่ได้อะมันจะไปหามันยังไงตอนนี้
ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ยตื่นตีห้าไปโรงเรียน
แค่วันนี้มันช้าแล้วแหละมันช้าตอนที่เรารอทีซีเราจบใช่ปะ
สอบ เว้ย สอบเว้ย
พี่จบไปนี้ไปนอนได้ยังอ่ะ
ถ้าเราถ้าเราพูดถึงเราไม่ได้รอทีซีอ่ะมันก็ไหวเรา
ใช่
พี่
ไม่เหมือนจะมาแล้วนะเหมือนจะมาแล้วนะเห็นเห็นเห็นฝูง
เฮ้ยใช่ป่ะน่ะ
เห็นฝูงรถ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาว่า มาจัดมาจัดมาจัด
ใช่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 
ไม่ไม่ฟังกูนะมาใกล้มาใกล้มาใครลงรถแล้วเอาแม่งเลยเอาตัวหลุดรถเลย
โอ้โหเยอะ
ปืนยิงดิปืนยิงดิปืนยิงอ่ะ
ยิงลงยิงให้ลงมาดิยิงให้ลงมาดิยิงให้ลงมาดิ
คนแม่พี่ใครตายอ่ะ
เยอะพี่เยอะจริง
เดนชุบนะเดนชุบนะ
ตำรวจเรียบร้อย
เล่นหมัดชุบด้วยนะ
เดนชุบนะ
ตำรวจมา
ตำรวจมาอยู่นี้เลยเหรอ
ตำรวจมาไว้จัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไป
ตำรวจไม่ให้เล่นหน่อยเหรอวะ
คนที่แก๊งเราเนี่ย
อันนี้ใคร
อันนี้ใคร
ใครอ่ะ
ไปแล้วตลอดไปแล้วตลอดไปแล้ว
เองครับพี่เองครับ
เฮ้ยพี่
เองครับพี่พี่วงดำใจเย็นครับ
พี่เรามันไปไหนมันจะไปไหนกันเนี่ยมันจะไปไหนกันเนี่ย
ยี่ไร
จอดอยู่ตรงนั้นพี่
จะไปเล่นใต้สะพานว่าพี่ จะรอด
แล้วแล้วปืนเราหายไปไหนแล้วปืนเราหายไปไหน
ว่ารถชน ตายก่อนไรอ่ะ
เออโดนโดนหามแน่เลยวะ
ว่าหามว่าโดนหามอ่ะ
เอ้ก็เดินเขาบอกเขาเขาเดินเขาเดินเปิดเราดีกว่าเขาเดินเปิดเรา
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาอยากเล่นก็เดินมา
อย่ารวมกันอย่ารวมกันเยอะรวมเป็นหมู่
ใช่ชื่ออะไรครับเนี่ย
คนเข้าหอร้อง
ไม่เล่นรูบัมไหมเล่นรูบัมไหมหรือยังไง
อย่าบัมเลยเปลืองเกาะ
ไอ้หาพี่พี่ยังไม่เอาดีกว่า
ไม่แล้วปืนเราหายไปไหนอ่ะไม่แล้วปืนเราหายไปไหนอ่ะ
ซาโบเออซาโบ
ที่มันมีรถรถขับเข้าไปในตึกแดงอ่ะ
พี่เนทอ่ะ
ซ้อนหลัง
ไงพี่
พี่เนทพี่เนทอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยพี่ ม่วงดำเนี่ยปืนเรา
เน็ตรอข้างหลัง
ไม่แล้วพี่เนทหายไปไหนอ่ะ
พี่เนทเขาชอบขับรถเล่นนะ
พี่เนทรอเข้าหลัง
ไม่เดี๋ยวเขาขับรถเล่น
รอเข้าหลังอะไร
เราเข้าหลังอะไรอ่ะ
บอกผมว่ารอเข้าหลัง
ขับรถเล่นใช่กูดิ
ใครโดน
ไม่มันไม่ลงมาวะเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ข้างในตึกแดงอ่ะ
ไม่
เข้าไปในตึกแดง
เป็นเป็นเนินขึ้นเนิน
ไม่ใครโดนอะไรในตึกแดงอ่ะ
พี่เนทเปล่าพี่เนทเปล่า
เออปักอ่ะ
มีคนโดนด้วยเหรอ
เออพี่เนทโดนบอก
หมดดีอย่าไป
ไหนมันลงอ่ะเอาดิมันลงอ่ะ
ไปกันหมดดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมา
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงกด limit กันไม่ใช่หรอแล้วมึงจะมาตีกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์อะไรของพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ย กูก็ไม่ได้ยิงพวกมึงนะไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายเด้งตายเด้งตายเด้ง
ไปเลยไปเลย
มาดิเฮียมาดิน่ะมาดิ
จุบพี่นนท์นี่
ไปเล่นไปเล่นพี่ชูเองพี่ชูเอง
ไอ้เหี้ยมึงเล่นกด limit กันมึงมึงก็ตัดออกดิใครไม่ใส่ชุดไป
ไอ้เหี้ยเสียวไปดิไอ้สัสมึงตายได้กูเหี้ยโง่ พี่ชิดบูทพี่บูทห
ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
มึงจะหนีไปไหน
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโง่
เล่นมาเล่นมา
มึงหนีไปไหนไปไหน
ไม่เอาแล้วผมเข้ามา
มึงจะหนีไปไหน
เลยโดน แต่กูงงนั่นแหละ กูก็ไม่ได้ใส่ชุดนะไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกับกูวะ
เป็นที่อะไรพวกโง่
แทงแทงอ้าวทำที่อะไรล่ะ
บักเหี้ยอะไร
เป็นที่อะไรไอ้กระจอกไอ้เสี่ยว
ไอ้ใบ
ไม่ตายนะไม่ตายไม่หยุดตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาใจเย็นพี่ตำรวจมาเก็บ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 
ครับมันแทง
อาวุธหยุดหยุดหยุด
ตำรวจมาตำรวจมา
เก็บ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  เอ็ม ที โอ เก็บ
โคตรกากไอ้เหี้ยมันม่วงไอ้ปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยไอ้ปัญญาอ่อน
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะแล้วเป็นเหี้ยหรือเปล่าไอ้พวกโง่ควยอะไรอ่ะแล้วควยอะไรอ่ะแล้วควย
ไอ้เหี้ยอ่ะบ้าเป็นคำเดียว
เฮียจ่อจ่อมานะครับมึงเฮียควาย
กูโดนกูโดนเล่นแทงกูตีไอ้เหี้ย
เฮียนอนเป็นผักเลยอ่ะไอ้เฮียนอนเป็นผักเลยสัตว์
ชิคกี้เจียวชิคกี้เจียว
ทำไมเสียงนี้มันต้องมีทุกที่เลยครับพี่
ไม่รู้เยอะเยอะ
รีบลงไปไหน แม่งเอ้ยไปเปิดฮาคีอดดูเลย
เอ้ยพี่เป็นโจรไหมเนี่ยพี่ พี่
อันนี้ชุบเพื่อนใช่ไหมเฮดี
ชุบเองกันใช่ไหมครับ
แป๊บนึงครับ
เฮดีชุบเพื่อนใช่ไหมครับ
ชุบป่ะชุบป่ะ
อ่านอกนอกนั้นเอาส่งโรงพยาบาลเลยครับส่งโรงพยาบาลเลย
ได้ครับ
ให้หมอเลยก็ได้เพื่อนถูกปะ
ขอให้หมอชุบเลย
หมอเลยครับหมอเลยนะ
เอาเคสโรงพยาบาลเลยครับ
อันนี้เอาไปชุบโรงพยาบาลมาครับ
เอ็ดดิ้งดิ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มึงจะไปจอดเที่ยอะไรตรงนั้น เอาแล้วกูจะรู้ไหมล่ะเพื่อนกูขอโทษละกัน
ไอ้เหี้ยแบบ
ตามไม่ทันจริงตามไม่ทันจริง
ไม่ไม่ไม่
หมอมาได้ไหมตั้งหมอไปเลยมันเสียดีทำไม
ใครครับเนี่ย
เร็วไหนเร็ว
โรงพยาบาลจะโรงพยาบาล
ไม่มีรถขึ้นกับกูได้ไม่มีรถขึ้นกับกูได้
หมอเห็นป่าวะเนี่ยหมอคุณหมอครับคุณหมอครับตรงนี้คนนึงครับ
ใครขึ้นรถมา
หมอตรงนี้ครับ
หมอหมอหมอมีมีศพหนึ่งครับ
ใครขึ้นรถมา
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่ข้างหลังอะ
ไม่รู้พี่โจรมั้ง
เจอ
ใครอะ
โจรโจรพี่
ใครขึ้นรถมา
โจร ไม่เป็นไรเขาขึ้นได้สวัสดีครับพี่โจร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะกี่เมาไม่พี่โจรจะไปไหนหรือเปล่าให้ไปส่งไหม
ไปด้วย
อ่าได้ โคตรเสียเลยพี่เมื่อกี้เดี๋ยวเอาแม่งจริงเอาแม่งใหม่ด้วย
พี่ล็อกพี่ล็อกตัวมั่วหมดเลยเมื่อกี้ ตัวค้างด้วยเมื่อกี้ตัวยืนค้างเลย ผิดทาง
ก็ถูกแล้วผิดทาง
ถูกแล้วนี่หว่า
ก็ถูกแล้ว
เหี้ยแม่งแม่งบุญใหม่
ไอ้เหี้ยปั๊บพวกกูมันม่วงไอ้เหี้ยโคตรเสีย กูหวั่นเลยปั๊บกูมันม่วง
น่ารักพี่ผมชอบด้วยเอ็นดูดิ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเฮ้ยแต่เขาลีกันหมดเลยนะ ของแม่งเฟ้อพี่ ปาพี่โจนลง
โจนลง
ผมได้โจนมาคนหนึ่งอ่ะ
ใครก็ไม่รู้ขึ้นรถเฉยเลย
เกียรเท่าไหร่
เล่นเด้อเฮียตรงอย่างนั้นอ่ะกูขอร้องละ
ไอ้กูไปเล่นข้างบนเล่นนอกเถอะ
ไม่ไหววะ
ไม้กูไม่มีคีย์เลยไอ้เหี้ย
เราพลาดพี่พลาดตรงที่พี่อ้วน
ลงก่อนถ้าเกิดว่าไม่ลงก่อนนะได้
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
กูยังขับรถอ้อมอยู่เลยไอ้สัตว์กูได้ยินเสียงระเบิดมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวระเบิดอาจจะโดนกูอนิเมะแล้วนะเมื่อกี้มันระเบิดอัดหน้ากูเลยกูล้ม
พี่ชายผมผมแทงผิดเลยพี่ชายผมนึกว่ามันพุ่งมานะนี่
รออะไรผมก็จะแทงเขาเหมือนกันพิงพิงอยู่
แทงไปแล้ว
ใช่เหรอแทงไปแล้วเหรอ
เตะตัวสุดเลยอ่ะขอโทษครับ
ผมอยากได้ไอ้ตัวบนหัวพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามสิบนาที
จะรีได้ไอ้ห่า
ไม่แต่
เดี๋ยวผมมาได้ปะ
ผมสวินของเราเลยเนี่ย
พี่จะไปไหน
ไอ้หลอดนอนกับหลอดน้ำจะหมดแล้วอ่ะ
ไปรีดิโรงพยาบาลก็มี
ไม่ไม่กูไม่ได้ซื้อสบู่มา
เนี่ย
ขอซื้อหมอดิหมอมันหมอไม่มีขายนะ
พี่อยากเป็นตัวหลุดปะผมถามจริง
หนึ่งห้าสามหกไอ้เหี้ยกูเพิ่งเข้ามาเฮ้ยมึงจะอะไรวะ
ไม่ไม่กูถามว่าหมอมีขายไหมพี่
พรุ่งนี้ไปถึง
ลองคุยกับเขาดูดิพี่ลองคุยกับเขาดูว่าเขา
พรุ่งนี้มาอีกแล้ว
ไม่คุยไม่เอาอะไรแล้วทั้งนั้นอ่ะ เอาสุดแค่นั้นแหละ
ฟังนะบ๊อบจะรับขนาดนี้เดี๋ยวไปคงไปขอโอ้
ไม่เขาเปิดอะไรนี่เขาเปิด
ไม่ตอน ตอนแรกกูงงเลยตอนแรกนึกว่าไม่บัฟกันไง
เออใช่ตอนแรกก็นึกว่า
เขาเปิด
มากูได้ยิน
เขาเปิด
เขา
บัฟแล้วก่อนนะ
ไม่ไม่ตอนแรกอะเราจะไม่บัฟแล้วเขาอะบัฟบัฟว่า รถเคียอะไรมึงพูดเคียอะไรอย่างเงี้ย
กูกูเห็นกูเห็นบัฟน้องกูกูหลุดทรงเลยอ่ะเกือบบัฟ
เออผมรุดเลยเมื่อกี้ตะโกนคอแทบพังเลย
ไม่แต่ตอนแรกกูบอกแล้วนะว่าไม่บัฟไอ้แม่งบัฟเราก่อน
มันบัฟเราก่อนพี่
พี่พี่นนท์ที่บ้านผมแทบตื่นแล้วเมื่อกี้
ชิวชิวสิบตัวสิบตัวชิวคนเดียวอ่ะ
ไม่มันบัฟว่าเสียงพวกเราไปไหนหมดทำไมเราไม่พูดเลยเลย
เอ้ยมันมันมันถามอะไรดีมันมีพวกกฎนี้ว่าแบบห้ามตีกันก่อนประเทศรีกี่นาทีพี่ปะ
ไม่รู้ถามทีซีอ่ะทีซีมีไหมครับ
ทีซี
ไม่มีกระเป๋าเลขอะไรกระเป๋าเลขอะไร
ไม่มีใช่ไหมครับทีซี
ใช่ใช่
กระเป๋า
ครับ
แม่งเอ้ยอุตส่าห์จะไม่บัฟแล้ว
แต่มันจะแบบว่า
โรงพยาบาลตรงนู้นนะ
มันจะเป็นแบบว่า
นะ
ถ้าสมมติ
ใช่ไหม
ถ้าสมมติเราไปออกตรงนั้นคนเดียวแล้วเขาอยู่ตรงนั้นสิบคนเราก็ซวย
ครับครับ
แต่ถ้าเขาห่อเราปุ๊บจะกลายเป็นเทคสองเลย
โอเคครับผม
เทคสอง
ไปไม่ไหวแล้วอ่ะพี่นนท์ พี่นนท์ผมไม่ไหวแล้วอ่ะพี่
ให้แม่งออกมาไอ้สัตว์บัฟน้องกูอ่ะ
สองทีสามอ่ะ
กะจะไม่บัฟอยู่แล้วนะแก๊งเรา
เอ้า เอ้าเอ้าเทวดาตัวน้อย
หลุดโรงพยาบาลเขาจะหลุดโรงพยาบาล
ให้เดี๋ยวมองให้
จะจะหลุดได้ไงรถเราตั้งเยอะตั้งแยะบ้า
ขับวนออกไปเลยขับวนออกไปเลยขับวนออกไปเลย ต้องเล่นออกเน้นหน่วงจัดเลย
เอาตามที่พี่ก็บอกก็ได้มันหน่วงเมื่อกี้กูยังหน่วงเลยขนาดเล่นตรงนี้
หน่วงหน่วงมากหน่วง
พี่แซมพี่แซม
รอรอรอเพื่อนกัน
เสียงเป็นพี่แจมเหรอวะ
พี่น้ำร้อนเหรอ
ร้อนครับร้อนครับร้อนร้อน
ที่ไหนวะ
นี่ไงหัวเหลืองเนี่ย
ไอ้นี่ดีกว่าไปไอ้ไอ้เนี่ยวะไอ้ทางนั้นน่ะมันเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ก็รอเพื่อนรีก่อน
ไม่ไม่รอเพื่อนรีก่อนดิจะรีบไปไหน
ก็รู้แล้ว
ไปดูในโรงพยาบาลนี้ไอ้เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลไปดูในโรงพยาบาลนี้มีใครเหลือ
อยากได้แบบภาคบ่ายอ่ะภาคบ่ายภาคเช้า
ไม่ใช่เล่นกับมึงหรอกภาคบ่ายอ่ะพี่
ไอ้ภาคบ่ายเดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูไม่นอนด้วย
ขอขอแบบขอแบบตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตึงตึงอ่ะตึงตึงมืออ่ะ
ไม่ใช่หกโมงไปเลยพี่หกโมงไปเลยเฮีย
เออเก่งก็เวอร์พี่
เรากลับก่อนไม่สามารถแทงใครได้แบบสองทีติดอ่ะกูบอกแค่นี้เมื่อกี้
เฮียหน้าแก่
ไม่ต้องไปเล่นข้างนอกไปเฮียไม่งั้นไม้กูไม่มีขีนะเว้ยไอ้เฮีย
เพื่อนนอนเตียงอยู่นะเพื่อนนอนเตียงอยู่รอก่อน
มันลองครึ่งหลอดก็พอแล้วประเทศจะรีอยู่แล้ว
อยู่ในโรงพยาบาลโคตรเยอะ
ใช่ใช่
แล้วล้มล้มไวจัดเลยอ่ะไม่มี
มืดไปด้วยอ่ะในนั้นอ่ะมันมืดเกินไป
ฝั่งนู้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยหาเพื่อนกูแต่โดนป้ากูแค่นั้นแหละ
ด่าแม่งยับอะเมื่อกี้เมื่อกี้ใครชุบโดนหมดอ่ะ
กูถามก่อนไปเมื่อกี้มีใครตายไหม
ไอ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 
กูตายแล้วกูเกิด
พี่พี่ผมอยาก
รู้ว่าโมงมีใครอ่ะ
ไม่ตาย
ตายนิดเดียวเองเมื่อกี้
ตายสองคน
ไม่ผมชุบไปเจ็ดเลยนะพี่กูตายสองรอบกูตายสอง
ไอแมวไอแมวชุบไปเจ็ด
กูตายสองรอบ
ไล่ไฟไล่
ดีจัดอ่ะ
ไอแมวแมวไอแมวแมวไหนแมวอยู่ไหน
พี่แมวพี่แมวเรียกอะไรเอา เอ ดีเลย
เอาเอดีให้แมวเลย
เลขอะไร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 พูดพูดฮะสองอะไรนะ
เอ็ม วี พี จัด
บักว่ะ
ซัพพอร์ตเมเทอครับ
เดี๋ยวชุบชุบไปเจ็ด
แต่พี่ม่วงดำก็ไปไหนเนี่ย
ฟ้ามีกล่องมาฟ้า
เออ
นี่ไง
มึงว่าเมื่อกี้พวกพวกโดนเปิดอ่ะพี่ม่วงดำอ่ะ
มงดำโดนเปิด
เออกูเขาโดนเปิดอยู่เขาโดนเปิดอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่พี่พี่ม่วงดำคือใครเนี่ย
กล่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่พี่เขาเขายิงเอสดีให้เราด้วยตอนแรก
โดนเปิด
กล่องอะไรนะ
กูยิงกันดีตอนไหน
กล่องอะไร
เขาไล่แล้ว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 
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถรอเลยขึ้นรถรอ
หมอไล่ละหมอไม่น่ารัก
พี่กล่องซ่อมขอบคุณครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นไอ้
ดอยขึ้นมาเอ้ย
รถที่ไหนวะพี่
ไม่มันจะขึ้นทำไมมันจะขึ้นทำไมมันขึ้นทำไมมันจะออกเหรอ
น่ารักนะคะ
มันจะออก
ใช่
ไม่ได้ตายหมด
มันจะรถออกจะรถออก
ใครพูดอะไรวะ
ไม่ได้ตายหมด
เมื่อกี้ใครพูดอะไรอ่ะ
เออนั่นดิอะไรหมอน่ารักอะไรวะ
กี้พูดแค่ว่าหมอไม่น่ารักไปเลยอะ
ไม่รู้อ่ะ
มันจะรถออกแล้วมันจะรถออกแล้วมันจะรถออกแล้ว
เดี๋ยวข้างอ่ะเราเพิ่งเชียงบ้านเราเพิ่งเชียงบ้าน
แต่แก๊งใหม่เขารถเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้
ไม่รู้ น่าจะเซิร์ฟ
ไม่รถเขาเยอะนะเว้ยเขาบังเขาเล่นรถอยู่แล้วรถเขาเยอะ
แล้วทำไมตำรวจมาทีซีอ่ะ
โอ้ยชนน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยอะไรอ่ะ ครับครับเหี้ยอะไรตัดไอ้ชนไหนสัตว์ไอ้เหี้ย
ตลอมาตลอมา
เหี้ยอะไรเด็กเหี้ย
เฮ้ยเรามาหลุดนะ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 
เด็กเหี้ยชนน้ำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอ้า
ชนคนน้ำเหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรไหวป้าฮะ
เฮ้ยพี่โฟกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เหี้ยอะไรอ่ะ
อาดีสัตว์มาดิร้อยเหี้ยละไปสาม
เฮ้ย
ไปสี่อ่ะไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
ตำรวจยิงตำรวจจับเว้ยใจเย็นดิ
พอแล้วพอแล้วถอย
ยึดบัตรแล้ว
ยึดบัตรได้เหรอครับเนี่ย
แยกเลยแยกเลย บวยทำกรอบตาไม่เห็นคนเหี้ย
คือจะเทนไปเทนใช่ปะ
นึกว่าควาย
ก็มึงเมืองการชองอ่ะน้อง
ๆนึกว่าควายอ่ะ
จะช่วยเพื่อนหรือเปล่าจะช่วยเพื่อนหรือเปล่า
ๆไปดูดูเพื่อนนี้ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ถ้าไม่ช่วย
ดูเพื่อน
ให้หมอกลับกลับแล้วนะ เป็นไม่เป็นเปล่า หมอกลับโรงพยาบาลเลยครับ
แปดสามแปด
ใครเขาบอกมันม่วงจะรั่ว
ไปที่กูจะบ้าบ้าน ขี่ไปกูจะบ้า
ผมมาใกล้ไม่ได้แล้วตอนนั้น ใกล้ไม่ได้อยู่เล่นแล้ว
อันนี้รถกูนะซื้อมาใหม่
ใครดาวแชนวะ ดาวแชน
อะไรเป็น
ก็ตามเป็น
เหี้ยอะไรเหี้ยช่วยบอกเก็บมายาวอ่อนเนี่ย ไอปีเซนเตอร์ปีกัญญา
ทำไมแล้วมึงไหวปะล่ะ
เฮ้ยพี่ชิดบ้าเว้ยอยู่ไหนวะ
เอาลุเอาลุเอาเอาลุมตีพี่กู
เฮ้ยตัวชุบตรงนี้มีนะตรงนี้มีตัวชุบ
ลุมตี ลุมตีพี่กูน้ำมือ ลุมตีพี่กูน้ำมือ
เค ที เอ
เหี้ยเลยมึง แทงโดนดอก ดอกสัตว์
เกิดเกิดเกิด
เหี้ยอะไร
โอ้เฮียอะไรสัตว์
เอ็มพีโอรีเพื่อน
รีดิเฮียมึงก็รีสิเฮีย
เก็บอาวุธครับตำรวจมาแล้วนะเก็บอาวุธครับเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ
ขอเล่นได้ไหมไม่ปล้นขอเล่นได้ไหม
เตือนแล้วนะ
เปล่าไอ้ควายเฮียตียังไม่กี้เลยกระจอกไอ้สัตว์
เด้งหน่อยน้องเด้งหน่อยเด้งหน่อย
ไม้กระจอกชิบหายตีก็ไปกี้
พอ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 ไม่ได้
รีเจดีรอไม่ไม่รีเจดีรอเฮียอะไร
โง่เลยสัตว์
หลังรีมึงเจอกูใหม่แค่นั้น
รีเจอกูไอ้เหี้ยโง่ควายอาวุธอะเล่นเป็นหรือเปล่าเฮียอาวุธอะเล่นเป็นหรือเปล่า
อย่าเข้ามาได้นะไอ้สัตว์เฮีย
เหี้ยขยะ
ว่าจะเก่งไอ้สัตว์
โง่ไอ้ควาย
มึงอยู่ยี่สิบสี่นะไอ้สัส
อย่าหายนะไอ้สัตว์อย่าหายนะอย่าหายนะไอ้สัตว์
คำเหี้ยอะไรไม่ไปดูเพื่อนมึงตาย
เหี้ย
จะหนีนะไอ้สัตว์
ไม่ไปดูเพื่อนมึงตายไว้โง่
เฮ้ยใครใครได้พาพี่ไปเบิกเบิกบริทรัพยากรต้องมาแล้วว่ะพี่เนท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 
ด่าเขาว่าลาวเนี่ย
เฮ้ยพี่เนทพี่เนทพาผมไปเบิก
ไปพี่ไปพี่เค
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เดินมาเดินมาพาพาพาไปเบิกรถหน่อยพาไปเบิกรถหน่อย
ได้ได้ได้พี่อันนี้ลูกชิดปะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอขอขอถ่ายบัตรประชาชนมาได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับขึ้นโอเคครับขอบคุณครับ
พาไปเบิกรถหน่อยพาไปเบิกรถหน่อยเพื่อนลองเพื่อนลองเพื่อน
ขอบคุณนะครับ
ฟังดิฟังดิบอสมึงด่าแล้วอ่ะไอ้ควาย
ที่จาก เอ็ม ที โอ ครับ
ฟังบอสมึงด้วยดิเฮียเฮียพวกลูกกระจอกเฮียไม่ฟังบอสเลยสัตว์เฮียพวกลูกกระจอกไม่ฟังบอส
โอ้ผมลืมใส่แล้วต่อไปรีเอดีกันดิ
ไอ้นี่ใครล้อมึงอย่าด่ากันเองพี่
ล่าสุดลำกันเอง
ล่าสุดเรากันเองเฮียโคตรมึนอ่ะเฮีย
โคตรมึนเลยแกมึง
โคตรควายอ่ะเฮียบัฟกูไม่ร้อนเลยเนี่ยเฮียบัฟให้กูร้อนทีว่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะไอ้เหี้ยกระจอก
เล่นไป
ลงกันดิบงลงกันดิ
อะไรป่าอะไรป่าบัฟกูดิอะไร
ดีใครไม่มีเกาะไม่มีอะไรไปดี
พี่บ๊อบลงรถไปได้โอ๊ยกับตาย
อะไรอ่ะยิงใครด่าพ่ออ่ะอะไรอ่ะ
โว้ยโว้ยโว้ย
มีเหรอ
อะไรอ่ะใครด่าพ่ออ่ะอะไรอ่ะ
มึงบอกไอ้นี่นะ
พี่บ๊อบทำเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่มึงไม่
พี่บ๊อบ
คุยอะไรกันนักหนา
เหงาไง พี่บ๊อบตามติดสถานการณ์อยู่หรอ
เออเออกูตามติดสถานการณ์อยู่แล้วมึงจะเรียกชื่อไม่หยุดเลยได้สัส
เขาบอกเขาตีกระชับมิตรแต่พี่บ๊อบ
ใช่เหรอเห็นปั๊บกันกระจายนะ
เออแต่เขาบอกว่ากูไม่อยากกระชับมิตรแล้วพวกเนี้ย
เออก็ตามนั่นแหละไม่ใช่กระชับมิตรแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราจะตายในไม่ช้าถ้าเรายังจะยืนคุยกันตรงนี้อยู่เขาบอกเขาเดินมาบอกว่ามีควายเลยปะล่ะ
นี่แหละครับพี่เออ
อุ้ยบอกพูดกับว่าควายอ่ะ เขาพูดมาแบบนี้ก็ต้องเล่าให้เหมือนเขาพูดใช่ไหมล่ะ
เด้เด้
เนี่ยเขาพูดเงี้ยมีควายเลยป้าพี่บ๊อบเงี้ย
เออแล้วคุยอะไรอ่ะ
เออเขาพูดเลยมีควายอะไรเปล่าพี่บ๊อบอ่ะ พี่ว่าแก๊งไหน กระซิบนะกระซิบแต่โดนเขากระทืบ
อะไร
พี่ว่าแก๊งไหนตึงระหว่างสองแก๊งนี้
เท่าที่ดูนะสีเทามันของเยอะกว่าแล้วปูเยอะเออแล้วขีดกระจายเลย
แก๊งเขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เมทัลเมทัลเมทัลอะไรอ่ะ มาละ
เอาของเยอะกว่าไม่ได้แปลว่าจะชนะหรือเปล่า
แต่มันก็เล่นเป็นนะพวกมันอ่ะ
บ้าโหดด้วยนะแล้วแล้วใครเล่นไม่เป็นบ้างอ่ะ FiveM อ่ะ
อะไรอ่ะหมายถึงอาวุธไอ้โง่ อะไรอ่ะ
ว้าย
มึงอะไรอ่ะ
ด่าเลยไอ้โน่ไอ้โน่
แล้ว
พี่มาคนเดียว
เออกูมาปลอมตัวอยู่
ขี้เสือกเหมือนกันนะเนี่ย
มึงรู้ว่ากูไม่ไม่กูเข้าไปดูกูโดนสีม่วงแทงไปสองสามทีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูเข้าไปดูคิดว่าเป็นพวกนู้นสีเทา
เอาก็พี่แต่งตัวพี่ก็
แต่งตัวเฮียอะไรมึงดูสีนี่ไอ้เฮีย
เปิด story เลย
ไม่เอาไม่เอากูเข้ากูเข้า
แล้วมาใครอ่ะ
เขาแก๊งใหม่ด้วยไอ้เหี้ยแต่เฮียอะไรสัส เหมือนมึงขับรถถังแล้วพวกเขาขับรถยนต์ไอ้เฮียพาไปชนกันอ่ะ
อยู่นะ
พี่ก็บูพี่ก็เกิน
อ้าวไอ้เฮียมันอยู่
เขาอาจจะมีขีปนาวุธซ่อนอยู่ในรถธรรมดาก็ได้นะ
ไอ้เฮียบ้านเขาไม่มีนะเขาเล่นกันสิบสิบสิบใบนะบัตรประกันนะกูว่าประมาณสองอาทิตย์น่าจะจบ
โทษครับโทษครับ
วันละใบอย่างเงี้ย
วันละใบเหรอ
ไม่เขาเล่นกันสิบใบแต่เขาไม่มีบ้านทั้งสองแก๊งเลยนะ
เอาเหรอ
เออก็ประมาณสองอาทิตย์อะน่าจะจบอะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่มีบ้านแล้วถึงจบยากอ่ะพี่บ๊อบ
ก็มันอุ้มอุ้มยากไงโง่
เอ้า
ทำไมอุ้มตอนเช้าตอนตอนน้อยอ่ะ
มันก่อนหรือเปล่า
ก็ก็จริง
ถามมันก่อน
แต่ว่าตำรวจตามตำรวจจะตามทันเหรอพี่บอกเอแซกับไอ้นี่
ไม่หมายถึงคันอื่นนะครับก่อนเลย
ใช่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอเอชนะ
ขึ้นอยู่เฉยๆดิ
ไงไม่กูหลุดไง
อ๋อมีบ้านง่ายกว่านี่โง่นี่ไงเรามีบ้านแล้วเราก็อุ้มพี่บ๊อบเข้าบ้านไงบ๊อบก็เออแหละ เอา
ไปหาผัวมาให้ได้ปะ